ออกจะช่วยด้วยแหละ นี่เขาจะปล่อยกันแล้วเพิ่งมา ถามเพื่อนด้วยนะอาจารย์บอกแนวไปแล้วนะครับ ทำงานไฟฟ้าเหรอ
ชิบหายแล้วเขาไปกดยังมันมันนี่
ที่ไหนอ่ะ
ภูเก็ตครับ
อ๋อ เอาแล้วมายังไงอ่ะ
นั่งเครื่องบินครับ
โอ้โห มันเรียนทำไมเนี่ย ที่นู่นไม่มีที่เรียนเหรอ
ไม่มีครับผม
ราชภัฏไม่ได้
ไม่ได้ครับเรียนเรียนที่นี่แล้วเพิ่งสอบติดนะครับ
เห็นป่ะ ทำไม อืม มอ มีไหมมอ
อยู่หาดใหญ่ครับผม
ก็ใช่ไงใกล้กว่าปะ
เรียน แต่
เพิ่งสอบติด
เพิ่งสอบติดปีนี้จ้ะ คือเรียนที่นี่มาสองปีแล้วแล้วก็เพิ่งสอบติดปีนี้
อืม
ก็เลยเรียนต่อเลยเรียนจบแล้ว
สอบติดที่ไหน
ภูเก็ตครับผม
อะไรนะ
ภูเก็ตครับ
เรียนอะไร เป็นราชภัฏเหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เรียนเรียนอยู่เนี่ย
การไฟฟ้า
อ๋อ โอ้โห จริงๆไม่ต้องมาก็ได้นะ
ครับ
ทำข้อสอบให้ได้อะค่ะ
ครับ
คือเราเรียนแบบคนโตแล้วอะค่ะ ไม่ต้องมาทำข้อสอบให้ได้อาจารย์ไม่ว่าเลย เออ เพราะตอนโควิดก็ทำไม่ได้ไง เออ ถ้าไม่ทำไม่ได้ก็เดี๋ยวเทอมหน้าก็ต้องมาแหละ ดูท่าแล้วอะ แต่ภูเก็ตงานเยอะเลยนะ เนาะ ภูเก็ตงานขึ้นเยอะมากเลยอะค่ะ ภูเก็ตสมุยอะไรอย่างเงี้ย โรงแรมอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มีไหม มีคำถามไหม เงียบไม่มี สอนดีขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่มีคำถามเลยเหรอ
ใช่อาจารย์
อืม จ้ะ
อาจารย์สอนดีที่สุด
ปลื้มมากเลย
สอนละเอียด
พอออกจากห้องไปนี่โอ้โห คำถามมารัวๆเลยนะ ตอบไม่ทันเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ถามมันลืมหมดแล้ว
ลืมหมดแล้วอะ โอ้ แต่ว่าสัปดาห์หน้าก็สอบใช่ไหมคะเออ
ใช่
ดีสอบเร็วๆนั่นแหละ จะได้แบบไม่ลืม เดี๋ยวอาจารย์ให้ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์แคปให้ในกลุ่ม เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์ส่งให้นะคะ เอาไปดู เอาไปดูทำตามนี้ แล้วเลือกเอา วิชาอื่น open นี่ใช่ไหม เออ วิชาอื่น open อันนี้โค้ดอย่างเดียว
โอเพนแต่หนัก
ไม่ open ทุกทุกทุกวิชาเลยเหรอฮะ โอ้
แต่หนัก
เห็นไหมแตกต่าง จะไม่เอาหรอก open น่ะ ขี้เกียจ ขี้เกียจออกข้อสอบเยอะๆค่ะ ข้อสอบ open น่ะ คนตรวจอะสบาย ข้อสอบที่ไม่ open เนี่ย คนตรวจตรวจยากกว่า อืม
แต่ออกง่ายกว่า
ใช่ open น่ะ คนตรวจสบายค่ะ เพราะยังไงคุณก็ได้ไม่เต็มหรอก ไอ้อย่างนี้นะ ของอาจารย์นะ คนที่เขาแบบทำมาเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยอาจารย์ให้เต็มนะ ห้าสิบแปด หกสิบ เขาทำได้นะคะ เออ เขาทำได้เต็มเลยได้ A แบบ curve ปี๊ดเลยอะ เก้าสิบเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าก็มันมันเป็นการคำนวณแบบ เราคำนวณแบบได้เลยไงคะ เราไม่ได้แบบเป็น open น่ะเขาตรวจผ่านๆอย่างนั้นแหละ ถ้าเกิดข้อสอบ open ยังไงคุณก็ได้ไม่เยอะ คุณจะทำดีขนาดไหนคุณไม่มีทางได้เยอะ คุณก็ได้ตาม rate เพราะว่ามันมันยังดีดีไม่พอไงคะ อ่ะ ไม่ถามก็จบแล้ว มีไหม ถามไหม ถามไหม ไหนดูดิ นี่ไงก้องเกียรติไม่ยอมมาเนี่ย ไปเขียนชื่อให้เขาเนี่ย น่ะ ไปเขียนให้เขา เดี๋ยวอาจารย์จะ เดี๋ยวอาจารย์จะลบออก นี่ บอกก้องเกียรตินะ เขียนชื่อทุกคาบก็ ก็ไม่ ก็ F ได้เหมือนกันนะ บอกก้องเกียรติด้วย ฝากไปบอกด้วย อืม ไม่ได้มีผลนะคะ อาจารย์บอกแล้วไง ไอ้คะแนนตรงเนี้ย ให้เขียนไปงั้นไว้ checklist ให้ ให้ที่สาขาให้รู้ว่ามันไอ้นี่ อาจารย์ให้เยอะทุกคนแหละ อาจารย์ให้เจ็ดแปดเก้าสิบหมดแหละ อืม ถือว่าเป็นคะแนนช่วยกันเล็กๆน้อยๆอะค่ะ แต่สิ่งสำคัญคุณต้องไปสอบให้ได้ ตั้งเก้าสิบอะ คุณสอบให้ได้เก้าเนี่ย ทั้งหมดคือเก้าสิบผ่านมาแล้วสามสิบเหลือหกสิบ หน้าที่คุณต้องไปสอบให้ได้ โอเคไหม คะแนนตรงเนี้ยมันหยุมหยิมมาก มันเล็กน้อยมากเลย อืม เนี่ย ไปบอกก้องเกียรติจันให้ก้องเกียรติสิบเลย แล้วเดี๋ยวคอยดูก้องเกียรติจะได้เกรดอะไร เนี่ยให้สิบเลย
ผมมาเอเลยครับ
เออ อะไรนะคะ อาจารย์ให้อะไรนะ มีแค่สิบนั่นแหละ ก้องเกียรติก็มีแค่สิบนั่นแหละเต็มร้อยอ่ะ อืม ไปดูนะคะ ให้เพื่อนช่วยติวนะ ไปไปไปดูนะ ให้ให้ให้มันเข้าระบบนะคะ และห้ามนะ ส่งกระดาษเปล่าไม่มีคำตอบนะคะ ส่งกระดาษเปล่าเขียนแต่โจทย์ไม่มีคำตอบนะ อาจารย์ให้ศูนย์นะ ใครส่งกระดาษเปล่าไม่มีคำตอบนะ รับรอง F แน่นอน เตรียมใจได้เลย โอเคไหม เออ ส่งกระดาษไม่ไม่ทำเลยอ่ะ ไม่ทำหนึ่ง หนึ่งไม่ทำ คนที่จะ F ของอาจารย์ตูนนะ หนึ่งไม่ทำเลย เขียนแต่โจทย์ไม่มีคำตอบ สองทำแบบผิดๆอ่ะ เขียนมาก็ไม่ใช่ เอาอะไรเขียนมาไม่รู้ สามเอาข้อสอบเก่ามาเขียน งงไหม ข้อสอบเก่ามาเขียน จำมาอย่างเดียวอะเขียนรวดมา คือมันไม่ มันไม่ถูกหมดเลยอะค่ะ อาจารย์ไม่ให้นะ คุณอย่าคิดนะว่าคุณเขียนมั่วไปทั้งเล่มเนี่ย เขียนทุกอย่างที่จำมาหมดแล้วมันจะได้ มันจะได้คะแนนไม่ได้นะ เพราะบางคนน่ะ คือจำมาไง จำ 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 แล้วพอเข้าห้องสอบก็เขียนดะเลย ไม่ตรงสักข้ออย่างเงี้ย มันจะเอาคะแนนที่ไหนอะ มี มี โอเคไหม สู้ไป ไปดูให้มัน ให้มันตรงดีกว่าค่ะ ทำได้สักสองข้อก็โอเคแล้วมั้ง เอาแค่สองข้อสามข้อก็โอเคแล้วค่ะ เอาแบบให้มันถูกๆอ่ะ เพราะบางคนเขาทำสองข้อเขาได้สามสิบนะ แต่ถูกหมดโอเคไหมล่ะ เออ สองข้อจบเลยทำมาสองข้อจริงๆ อย่างนั้นง่ายกว่าค่ะ นี่ทำมาเขียนมาหมดแล้วไม่ถูกสักข้อเลย
พี่ก็ว่าจะโฟกัสที่สองข้อก่อน
โอเคไหม ถ้าไม่มีอะไรก็เอาตามนั้นนะคะ แต่ว่ามีอะไรมา มาถามได้ ตอนนี้ถามได้ถามในกลุ่มถามอะไรได้หมดเลย อาจารย์จะปิดกลุ่มต่อเมื่ออาจารย์ส่งเกรดออนไลน์แล้วอะค่ะ เข้าระบบเรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็จะลบกลุ่ม ตอนนี้มาถามโทรมาถามได้นะคะ โทรมาก็ได้หรือถามในกลุ่มก็ได้ว่างจะตอบให้ค่ะ เออ เพราะบางคนเขาขยันนะ เขาถามส่วนตัวอาจารย์ตลอดเลย อาจารย์ว่างอาจารย์ก็ตอบให้ค่ะ เขาคำนวณทำมาโห บางคนเขาขยันมากเลยอะ คำนวณมาให้อาจารย์ช่วยดูให้หน่อยตรงนี้ถูกไหมถูกไหมอะไรอย่างเงี้ย ว่างก็ดูให้ค่ะ โอเคไหม หวังว่าเทอมหน้าจะไม่เจอหน้ากันนะ บอกไว้ก่อนนะ อืม นั้นถ้าไม่มีอะไรเอาตามนี้นะคะ โอเค นั้นไว้ค่อย มีอะไรค่อยมาถามแล้วกันค่ะ กลับไปดูก่อน